โรงเรียนอนุบาลวังโป่งพร้อมด้วย ทุกท่านนะครับกับผมนายไพรัตน์ พริ้งประยูรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลวังโป่ง
ของโรงเรียนอนุบาลวังโป่ง ท่านคณะกรรมการดำเนินโครงการ หัวหน้าส่วนราชการ ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนจัดซื้อที่ดิน ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ทางสมาคมศิษย์เก่า การดำเนินงานในครั้งนี้ด้วยความเข้มแข็งนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับ
บูรณาการกับอีกหนึ่งงานคือฉลองครบรอบหนึ่งร้อยหนึ่งปี ของโรงเรียนอนุบาลวังโป่ง
กำปางบัน อย่าผ่านมากล้ำกลาย ยากแค้นเข็นใจ เทียนเสียงทายจง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บาหุงเวสรนังยันติ ปะปะตานิ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
อามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
อ่าหนูหนูสาวๆแจ็คมาถือป้ายตรงนี้หน่อยอันนี้ชุดเดียวกับคุณประทีปหรือเปล่าอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่า หนึ่งหมื่นบาทครับ ไหนส เบลล่าลายในเมื่อกี้จำไม่หมดใครบ้างก็ไม่รู้ <laughs> นะครับฝากกราบขอบพระคุณไปด้วย
ทาง ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายก็ตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโม
เอกายุโก ภวสัพพิปาทวาสัพเพเตโทนิมินาสันตุอายุวัฏโก วัฏโกวันนวัฏโก
สุขนะครับ
ครับเมื่อกี้จังหวะพี่ธงพูดดีมากเลยบอกว่าเออวันนี้มีแต่ผู้ให้
ครับ
แต่ผมเคยเจอเยอะกว่านี้
ว่า
ถ้าไปที่เนี่ยมีแต่ผู้ให้แน่นอน
ที่ไหนคะ
ญี่ปุ่นฮะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สองคนแล้วนะเจี๊ยบ
อย่าพี่เจี๊ยบ
ไหนมึงบอกไม่เอาสองคนแล้วนะเจี๊ยบ
อย่าทดสอบเยอะ
ลูก ทุกคนเงียบครับ
เออ
ชื่ออะไรคะ น้องฟ้า น้องฟ้าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
โอ้
สี่ขวบพี่เจี๊ยบให้นะครับ
ครับ
จำชื่อไว้นะครับ
อะไรนะอะไรนะใครให้นะ
พี่เจี๊ยบให้
โอ้ยไอ้ลุงมึงแก่กว่าพ่อเขาอีก มาพี่มาพี่
อันนี้เรียกว่าอะไรครับพี่อะไรนะฮะ
ปู ลุงเออ
เขาวางไซยาไนด์หรือเปล่า
กูกูว่าแล้ว
สำหรับโบราณใจ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมีดอกไม้อุ้ยรับตังค์ด้วยพอคำว่าพ่อนี่มากเลยพ่อ อ่า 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 พอ เชิญเชิญทีมนักแสดงทุกท่านนะฮะขึ้นบนเวทีนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะสนุกแล้วดนตรีก็มาอะไรครับ ไอ้นี่กับมึงโอ้ยชีวิตมึงเนาะ
จะจะเล่นว่าสวยสะดุดบ้างไหม
นะคะให้กับโรงเรียนอนุบาลวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วกิ๊กก็เลยเนื่องจากว่าโอกาสที่เราอ่ะอยู่ด้วยกันมา สิบเก้า ปีในแก๊งเป็นต่อนะคะเราเล่นละครกันมา สิบเก้า ปีก็ปีนี้อายุ สิบเก้า นะคะเพิ่งยังเป็นสาวสะพรั่งเป็นหนุ่มสะพรั่งเราก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมบุญกันนะคะทุกท่านก็ช่วยกันทำ artwork นะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆนะคะเราก็วันนี้เราก็ได้ยอดเงินมาทั้งหมดนะคะยังไม่หมดต้องบอกว่ายอดเงินนี้ยังไม่หมดเพราะว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะวันนี้ดาราที่มาร่วมงานก็มีกิ๊กมีพี่ธงมีน้องตุ้มนะคะมีพี่อุ๊ดเป็นต่ออุ๊ดยอมวอกวันนี้มาครบทีมนะคะเป็นต่อนะคะแล้วก็มีพี่สร้อยพี่จวบมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่ายอดเงินวันนี้ยังไม่รวมในบัญชีของกิ๊กอีกประมาณสักแสนกว่าบาทนะคะวันนี้ที่ทำเช็คมาคือหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทแล้วก็มีเงินอยู่ในบัญชีอีกประมาณแสนนิดๆนะคะซึ่งก็ยังคงบอกบุญอยู่เพราะว่าเรียนพระอาจารย์แล้วว่าเราอยากปิดจ็อบให้ได้ภายในวันนี้เพราะว่าทางเจ้าของที่ก็จะลดราคาที่จริงๆท่านจะร่วมบุญกับเราอีกหนึ่งแสนนั่นเองนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะเจ้าภาพใหญ่ของเงินเนี่ยในเช็คที่กิ๊กถือนี่ก็คือคุณออนอุมามาลีนนท์นะคะคุณยุ้ยลูกสาวของนายประวิตรมาลีนนท์ท่านมอบเงินมาให้ สามแสนบาทนะคะ แล้วก็น้องเบลล่ารานีแคมเปญร่วมบุญมาด้วย หนึ่งแสนบาทนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือยอดเงิน ตอนนี้ที่มีอยู่ในมือคือหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทแล้วก็มีในบัญชีอีกหนึ่งแสนก็ประมาณใกล้ๆล้านสองแล้ว <laughs> ใกล้ๆแล้วนะคะค่ะก็ต้องขอบคุณทุกๆทุกๆบุญจริงๆที่ได้ร่วมมาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินไม่กี่บาท